กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทาง USA ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสาวโบว์ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีไปเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องสาวโบว์ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการพระอาจารย์โทนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวโบว์กะมีข่าวดีมาบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาบอกข่าวดีพ่อแม่พี่น้อง ข่าวดีหยังเด้พ่อแม่พี่น้องว่าสาวโบว์ได้ข่าวดีหยังเนาะพี่น้อง FC บางบ่อนก็ว่า เสียงสาวโบว์ค่อยเบาไปเพิ่นว่า บ่ได้ยินเพิ่นว่าเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย สาวโบว์บ่ได้ใส่ไมค์เนาะ สาวโบว์บ่มีไมค์ ก็เสียงเว้าก็สิบ่ชัดเจนปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ก็กล้องไมโครโฟนตามธรรมชาติในโทรศัพท์ในโตเองเนาะพี่น้อง เพราะว่าปกติมันต้องใส่ไมค์หั้นแหละ แต่ว่าสาวโบว์บ่มีเนาะ ทางใดมีก็ฝากไมค์สาวโบว์ก็ได้เด้อ <laughs> เข้าเรื่องเข้าราวกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดี พระอาจารย์โทนเพิ่นก็ได้ส่งคลิปมาให้สาวโบว์เนาะพี่น้องเนาะ ส่งคลิปข่าวบุญงานบุญผะเหวดบ้านเฮาที่สิมาถึงเนาะพี่น้องเนาะ ในวันที่ 5 เดือน 4 เนาะพี่น้องเนาะ สิ้นเดือนมีนา วันที่ 5 ที่ 5 ที่ 6 นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นบุญบ้านสาวโบว์แล้วเนาะ กับพระอาจารย์โทนเพิ่นเป็นผู้นำหน้าพาทางแหละพี่น้อง พาสร้าง พาเฮ็ดบุญทำทานหารายได้ เพื่อมาเป็นทรัพย์เป็นเงินที่สิมาสร้างศาลาโฮงธรรม โฮงธรรม โอ้ ขอโทษขออภัยนะ เอามาสร้างศาลาโฮงธรรมเฮาให้สำเร็จเถื่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าศาลาโฮงธรรมเฮาก็ยังบ่ทันสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังต้องการปัจจัยจากญาติโยมจากพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ มาร่วมอนุโมทนาทำบุญทำทาน เพื่อว่าอยากเป็นเจ้าภาพในการสร้างเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเจ้าภาพงานบุญต่างๆ บ่ว่าสิคนสร้างคนมาก็ต้องใช้เงินเด้พี่น้องเอ้ย สิจัดการจัดงานต่างๆ ก็ต้องใช้เงินเนาะพี่น้อง เพิ่นก็จัดงานบุญผะเหวดขึ้นมานี่เพิ่นก็อยากหารายได้แหละพี่น้อง เอาเงินหมดทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมมาโมบุญ ในงานบุญพระเวสหั้น เพิ่นก็สิรวบรวมเงินทั้งหมดนะ มาสร้างศาลาโฮงธรรมเฮาให้สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อว่ามาจ่ายค่าช่าง ค่านั้นค่านี้ ค่าหินค่าทราย เบิดทุกอย่างเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับอุปกรณ์การสร้างเนาะ บ่แม่นว่าสิค่าใช้จ่ายแนวหนึ่งแนวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางฝั่งไทยหรือว่าทางเมืองนอกเมืองนา บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ขอแผ่บุญนำเด้อพี่น้องเด้อ ทำบุญทำทานนำสาวโบเด้อ ทำบุญนำพระอาจารย์โทนเด้อ บุญพระเวสเฮาเนาะ ก็ใกล้สิมาฮอดแล้วพี่น้อง อีกเดือนกว่าๆ เดือนหนึ่งกับ เดือนหนึ่ง 30 กว่าวันนั่นแหละพี่น้อง ก็สิฮอดบุญแล้วเนาะ ก็ขอเชิญชวนเนาะพี่น้อง มาร่วมทำบุญทำกุศลนำกันในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดพระอาจารย์เพิ่นเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นสิว่าแนวใด ไปฟังเพิ่นเลยพี่น้อง ไปเลย
สุขีเจริญพร ออกตนญาติโยมทั้งหลาย มื้อนี้อาตมาจะมีข่าวบุญข่าวกุศลมาฝาก ก็คือวัดหลักคำธรรมวาส บ้านศรีสว่างใต้ เมืองไซบัวทอง แขวงสะหวันนะเขต จะได้จัดงานบุญพระเวสประจำปี ค.ศ. 2024 ก็คือในระหว่างวันที่ 5 หาวันที่ 7 เดือน 4 2024 ก็จะได้มีจัดงานบุญขึ้น หรือว่าบุญพระเวสประจำปี ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ใส่ทางศรัทธาออกตนญาติโยมผู้ที่อยากร่วมบุญร่วมกุศล หรือว่าอยากร่วมอนุโมทนา ร่วมบูชากัณฑ์เทศน์ใน 13 กัณฑ์ หรือว่าตามกำลังศรัทธาของออกตนญาติโยม ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ติดต่อมาทางพระอาจารย์โทน ทอนมณีวงศ์ หรือว่าทางเฟซบุ๊ก มังโทน ทอนมณีวงศ์ ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรออกตนญาติโยม ผู้ที่ว่าจะมาร่วมบุญร่วมกุศล ก็อย่าลืมอย่าพลาดในวันที่ 6 เดือน 4 2024 ก็จะได้มีการแห่พระเวสเข้าเมือง หรือว่าการไปเชิญพระเวส ฉะนั้นก็ขอแผ่ช้างแผ่ม้า หรือว่าแผ่บ้างสมโภช บ้างสมโภชกัณฑ์เทศน์ หรือว่าต้นแห่พระเวส ก็ขอแผ่นำสตางค์ศรัทธาออกตนญาติโยมบ้านใกล้เฮือนเคียง ร่วมอนุโมทนา เพื่อสมทบทุนก่อสร้างศาลาหลังใหม่ที่ว่าบ่ทันได้สำเร็จ ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรออกตนญาติโยมร่วมอนุโมทนาและร่วมงานบุญพระเวสในครั้งนี้ ท้ายสุดนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขออวยชัยให้พรออกตนญาติโยมทุกท่าน จงมีสุขภาพเข้มแข็ง ปราศจากโรคภัย จงมีแต่อายุ วัณโณ สุขัง พลัง และกะออกตนญาติโยมอีกเทื่อหนึ่งกะให้กดไลค์กดแชร์ไปหาหมู่เพื่อนใกล้ชิด บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียง ให้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยเถิด
ตามพระอาจารย์โทนเพิ่นได้เว้าได้ข่าวบุญตามที่เพิ่นเว้าแหละเนาะพี่น้องรายละเอียดกันเนาะ กะผู้ใดกะเชิญชวนถ้าผู้ใดอยากมาร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการสร้างศาลาหรือว่าในการ ร่วมทำบุญ เป็นเจ้าภาพงานบุญพระเวสนำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วยกันคนละ10ละ20แล้วแต่ตามศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ตามกำลังเนาะพี่น้องเนาะ โอโปโมทนาเข้ามาเนาะพี่น้อง อยากช่วยเข้ามาทางติดต่อเข้าไปทางพระอาจารย์โทนก็ได้หรือว่าทางสะโบก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่า สิ้นเดือนมีนาสะโบก็สิได้กลับบ้าน กลับแล้วพี่ถามว่ามีการช่วยเหลือเข้ามาทางสะโบสะโบก็ สิได้เอาเมื่อแล้วก็เมื่อถวายให้พระอาจารย์โทนเลยเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นเป็นผู้ ดำเนินการต่อไปเนาะพี่น้อง ในการสร้างศาลาโรงธรรมเนาะ ข่าวบุญพระเวทเฮาเด้อพี่น้องเด้อ บุญงานบุญพระเวทเฮากะ สิมีรถแห่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่น บอกมาก็สิมีรถแห่ ก็ คือเพิ่นเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย การทำบุญทำทานค่ะ งานบุญพระเวทเฮาก็เจ้าภาพเพิ่นก็อยู่เมืองนอกพู้น ปีนี้เพิ่นบ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้เพิ่นบ่ได้มาแต่ว่าเพิ่นก็ยังเป็นเจ้าภาพงานบุญพระเวทให้คือเก่าพี่น้องเอ้ย สะโบก็สิได้เมื่อบ้านพุ่นละ เมื่อ ถ่ายคลิปถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมบรรยากาศงานบุญบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้มาแต่ว่าเพิ่นก็ยังติดตามรับชมทาง คลิป ทาง ช่อง YouTube เนาะพี่น้อง สะโบก็สิได้เมื่อทำหน้าที่ถ่ายทอด บรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งเนาะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าผู้ใดอยากมีการทำบุญนำสะโบเนาะพี่น้อง ก็เชิญชวนเนาะพี่น้อง เมื่อสุขุสุคน ที่ว่าอยากร่วมทำบุญงานบุญพระเวทเนาะพี่น้อง ผู้ละ10 บาท20 บาทก็เป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องเอ้ย มาร่วมเฮ็ดบุญนำกันเนาะพี่น้อง บุญผะเหวดในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สอง ก็ปีที่แล้วนี่ก็ถือว่าจัดยิ่งใหญ่เติบพี่น้อง ม่วน บุญผะเหวดม่วนแฮง ก็สิมีสาวโบ ภาพสาวโบจับกับชูชกตาพราหมณ์นะ คือสาวโบเด้อนะพี่น้อง ที่เป็นนางอมิตตานะ คือสาวโบเนาะ ในงานบุญผะเหวดนะ แต่ปีนี้สาวโบก็ยังบ่ฮู้ว่าไผสิได้เป็นเนาะ นางอมิตตา ก็ติดตามรับชมกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สาวโบสิได้เป็นบ่ ฮึแนวใด อาจสิได้เป็นแต่นักข่าวบ่จักพี่น้อง <laughs> ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ค่อยสิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ ก็ขอบุญขอบคุณเจ้าภาพผะเหวดของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทาง USA ขอบุญขอบคุณหลายๆ หมดสมองสุบอนเด้อ คันสิมาร่วมทำบุญก็ขอเชิญชวนเนาะ ทางเฮาก็ยินดีต้อนรับหมดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี